สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภคลิปความรักมาแล้วนะจ๊ะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะจ๊ะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะ เรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะ ทำใจให้สบายๆในการชมคลิปนะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อได้ในการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาล่ะ เราลองมาดูพลังงานตัวตนของคุณนะชาวพฤษภตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เก๋ว่าช่วงนี้เองนะคะ คุณอยู่ในสภาวะถึงความลังเลอะไรบางอย่างอยู่นะ เหมือนอยากจะเลือกตัดสินใจอะไรลงไปบางอย่าง เพราะมันมีไพ่พลังงานทั้งสองดาบ แล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ เหมือนกับมันมีอาจจะมีเรื่องราวของการบีบสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณต้องเลือก หรือแม้กระทั่งคุณต้องเลือกระหว่างความรู้สึกนะคะ หรือต้องเลือกระหว่างคนสองคนด้วยก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วที่ต้องตัดสินใจนะ แต่ก็เหมือนกับคุณก็ยังอาจจะมีพลังงานความขัดแย้งอยู่ในตัวตนของคุณเองอยู่นะคะ เหมือนอยากจะทำแต่ว่ามันก็ยังทำไม่ได้ค่ะ เพราะมีพลังงานของ The Moon เข้ามาด้วยนะ มันยังมีความไม่แน่ใจนะคะ ความกังวลนะคะ ความกลัวหรือความสับสนอะไรหลายๆอย่างนะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าเลือกผิดไปแล้วมันจะดีไหม คือคือกลัวการเลือกผิดนะคะ หรือแม้กระทั่งคุณจะอยากจะลงทุนลงแรงความรักอะไรกับใครสักคน คุณก็รู้สึกว่ามันจะคุ้มค่าไหมกับการทำตรงนี้ เพราะมันดูแล้วมันมีความลังเลสับสนอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นจุดถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ดูซับซ้อนนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่ดูแล้วยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะ มันเหมือนกับคุณก้าวเข้าไปอยู่ในวังวนตรงนี้แล้วเนี่ย มันเหมือนกับมันยากที่จะเอาตัวเองออกมา ทั้งที่จริงๆแต่ว่าเป้าหมายของคุณนะคะ คุณอยากจะเคลียร์ทุกอย่างให้มันชัดเจน ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องนะคะ หรือว่าทำอะไรให้มันเป็น เป็นรูปธรรมนะคะ จับต้องได้แล้วก็สร้างความสุขให้กับตัวตนของคุณเองที่สุดนะ ในเรื่องราวของหัวใจความรัก แต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วมันกลับ ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ อาจจะมีชาวพฤษภที่ได้เผลอไปเล่นกับไฟด้วยหรือเปล่าคะ พอเล่นไปแล้วนะคะ ตอนแรกอาจจะรู้สึกสนุกสนานดี ตื่นเต้นดีนะคะ หรือว่า มีพลังงานของไฟที่เข้ามาโดนตัวเราที่ทำให้เรารู้สึกว่าอบอุ่นนะ แต่พออยู่กับเรานานๆไป ไฟนี้มันเหมือนกับมาเผาไหม้จิตใจของเราเองนะคะ หรือว่าทำให้ตัวของคนนั้นมีความทุกข์ค่ะ สถานการณ์เป็นยังไงคะสิ่งที่เห็นนะคะก็ต้องบอกว่า คุณเองนะคะอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วเหมือนคุณมีใครของคุณอยู่แล้วนะคะเป็นคนที่เป็นความมั่นคงทุกๆอย่างนะคะคนคนนี้ก็เป็นคนที่ใส่ใจดูแลห่วงใยนะคะแต่อาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนอาจจะมันไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่นะแต่ว่าอยู่แล้วก็คืออยู่ได้ไปเรื่อยๆอยู่ได้อย่างสบายๆนะคะแล้วก็ ไม่คือดูแลกันมานะ แต่อาจจะเป็นความรู้สึกว่าถึงบางครั้งในเรื่องราวของความสัมพันธ์มันอาจจะทำให้ passion อะไรหลายๆอย่างมันหมดไปนะแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นจุดมั่นคงอะค่ะดูแล take care นะคะเขาคนนี้ก็คุยกันเรื่องราวของอนาคตนะคะมีอนาคตร่วมกันมีเป้าหมายร่วมกันทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันนะคะแต่ว่าอาจจะยังมีความรู้สึกว่าพอมันนานๆไปอ่ะการตอบโจทย์ตอบใจอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะน้อยลงนะ ทีนี้มันเหมือนกับคุณเองนะคะได้มีใครก้าวเข้ามาอีกคนหนึ่งในชีวิตของคุณนะคนคนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานของคนธาตุน้ำเลยนะคะเห็นเด่นชัดนะคะอาจจะเป็นราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนนะคะคนคนนี้เข้ามาเนี่ยเข้ามานะคะไม่ว่าคุณจะตั้งใจเปิดรับหรือไม่ตั้งใจเปิดรับแต่ว่าการเข้ามาของเขาครั้งนี้เข้ามาแล้วเนี่ยทำให้ชีวิตของคุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้นมี passion มีความสดใสเขาช่างพูดอ่อนโยนช่างเอาใจดูรูปร่างหน้าตาหรือแม้กระทั่งบุคลิกลักษณะก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเหมือนกับมีบางความดึงดูดบางอย่างเคมีบางอย่างเข้ากับคุณเป็นอย่างมากนะคะเขาเข้ามาลักษณะในเรื่องราวของลักษณะของการ support นะคะการเอาใจอ่อนหวานช่างพูดช่างเจรจานะคะแล้วก็เป็นคนที่ take care ความรู้สึกของเราเป็นอย่างดีหรือว่า มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ได้ก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วคุณทำให้คุณเองมีความสดใสมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะทำให้คุณกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะอะไรที่เคยเขาเรียกว่าเคยหดหู่นะคะหรืออะไรเป็นความความรู้สึกเดิมๆมันมั่นคงแหละแต่ว่ามันไม่มี passion น่ะนะ คุณก็รู้สึกว่ามันอาจจะมาคือเขาคนนี้มีอะไรที่แตกต่างจากคนคนนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแรงดึงดูดเคมีนะคะคุณเองอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยเหมือนได้พบ twin flame ที่คุณตามหาคนที่มีอะไรหลายๆอย่างพอเหมือนคุณชอบเที่ยวเหมือนกันชอบกินอะไรเหมือนกันไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่างเหมือนกันแต่มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขมากนะ แล้วก็มันอาจจะด้วยหน้าที่การงานการติดต่อสื่อสารต่างๆทำให้มาเจอกันด้วยก็ได้นะคะ แต่ทำไมในรูปแบบความสัมพันธ์มันกลับดูซับซ้อนไปหมดเลยนะมีพลังงานของสามถ้วยด้วยนะคะเพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่าเออมันดูแล้วมันมีความ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีมากกว่าสองอ่ะมันก็เลยทำให้เอ่อทำให้มันเกิดความสับสนขึ้นมานะคะ แต่ตัวคุณเองก็ไม่สามารถจะให้ความชัดเจนกับกับทางใดทางนี้ได้นะเพราะคุณเองก็อาจจะมีของของคุณอยู่แล้วมีทางเดิมของคุณอยู่แล้วนะคะมันก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างมันดูสับสนไปหมดนะ ความสัมพันธ์มันก็เหมือนดำเนินมาด้วยดีนะคะนะจุดนี้ของคุณก็ยังอยู่ในที่ทางของคุณนะคะไม่ได้ไปไหนแต่จุดนี้ก็มีความสุขแต่เมื่อเวลามันผ่านเลยไปเนี่ยมันมีเรื่องของความขัดแย้งนะหลายๆอย่างเกิดขึ้นมาด้วยนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องราวของบุคคลภายนอกสถานะทางสังคมสังคมแวดล้อมที่เข้ามามีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะคะคำพูดคำจาการติดหินนินทาแม้กระทั่งการเอ่อเรื่องราวของผู้คนที่มามีส่วนเกี่ยวข้องมันก็เลยทำให้ในเรื่องราวความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ได้สามารถเหมือนเดิมหรือจัดระบบจัดระเบียบได้อย่างเดิมค่ะผ่านเมื่อเหมือนกับพอระยะเวลาผ่านไปมันมีเรื่องความเหนื่อยมากในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะมันเหมือนกับมีการแบกรับอะไรบางอย่างอยู่นะคะมีความอดทนนะคะมันอาจจะเกิดขึ้นจากตัวคุณหรือเกิดขึ้นจากฝั่งตรงข้ามของคุณก็ได้นะที่มันเหมือนกับไม่ได้สวยหวานเหมือนอย่างเดิม เออต้องบอกว่ามันมีพลังงานของเด็กดื้อคนคนนึงเป็นเด็กดื้อแล้วนะคะในความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้พูดง่ายเหมือนเดิมนะคะอาจจะมีการเรียกร้องนะคะอยากต้องการความชัดเจนนะคะหรือต้องการทำอะไรให้เป็นไปตามใจนะอะไรที่เคยคุยง่ายดีลง่ายมันก็ไม่เหมือนเป็นอย่างเดิมแล้วแล้วค่ะอาจจะมีการเรียกร้องอะไรหลายๆอย่างนะคะทำให้เรื่องราวของความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดูกดดัน หรือแม้กระทั่ง อาจจะมีใครก้าวเข้ามาเพิ่มในความสัมพันธ์ด้วยนะเมื่อมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นนะคะเขาคนนั้นก็อาจจะทำแบบเดียวกันกับเราด้วยค่ะเพราะมันมีพลังงานของคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในความสัมพันธ์นี้มากมายนะคะแล้วมันเกิดความซับซ้อนซ้อนกันไปซ้อนกันมานะ เอ่อเพราะตัวคุณเองก็ไม่สามารถนะคะที่จะเลือกนะคะอะไรบางอย่างลงไปได้อย่างชัดเจนค่ะ ช่วงนี้เองนะคะก็ต้องบอกว่าคุณเองก็รู้สึกเหนื่อยๆกับเรื่องราวความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะก็ถึงบอกคุณอยากมีเป้าหมายอยากจะทำอะไรไม่ว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่มันจะซ้อนไปซ้อนมามีความไม่ชัดเจนหรือความซับซ้อนคุณก็อยากจะเลือกทำอะไรให้มันถูกต้องไปจริงๆนะ มีไพ่เดวิลค่ะแต่บางทีก็สลัดยากนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดูเป็นเหมือนกับวัฏจักรอะไรบางอย่างนะคะพอจะทำได้แล้วนะคะแต่มีการติดต่อสื่อสารอะไรมาเข้ามาอีกคุณก็อาจจะแพ้ทางแพ้ใจตรงนี้หรือเป็นตัวคุณเองนะคะที่บางครั้งคุณมีความรู้สึกว่าในใจคุณคุณอยากหลุดพ้นแต่คุณเองก็ยังขัดแย้งกับตัวเองก็ยังมีความรู้สึกถึงความถวิลหาหรือต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เข้ามามีอยู่นะคะเพราะมันมีเรื่องราวของการเล่นเกมกันในความสัมพันธ์นะคะมีการแบบว่ามีการจัด เอ่อเขาเรียกความสัมพันธ์ใหม่นะคะแล้วก็มีคนหนึ่งอยากจะเอาชนะกันในเรื่องราวของความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยนะคะมันก็เลยอาจจะยังสร้างเขาเรียกว่าคุณอยากจะหาบทสรุปให้ได้ให้เจอในเรื่องราวตรงนี้ค่ะเพราะคุณเองก็เหมือนกับไม่อยากสูญเสียความมั่นคงอะไรหลายๆอย่างที่มีนะคะแต่บางครั้งบางอารมณ์คุณก็ยังถวิลหาในเรื่องราวของ passion ที่เข้ามาตรงนี้อยู่นะ แล้วก็มันก็เลยรู้สึกว่าและในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะมันก็ตัวตนของคุณคุณก็รู้สึกว่าคุณเริ่มมีคู่แข่งแล้วล่ะแต่ก่อนคุณเคย control อะไรได้ทุกๆอย่างนะคะไม่ว่าจะทางนี้หรือทางนั้นแต่ช่วงนี้เองทุกๆอย่างมันดูแล้วไม่ค่อยเหมือนเดิมหรือไม่ค่อยมั่นคงทางด้านสถานะความคิดและความรู้สึกของคุณคุณก็เลยอยากจะทำอะไรให้มันชัดเจนไปแต่บอกแล้วนะคะว่าบางทีการเลือกการคิดตัดสินใจอะไรไม่อยากให้มันเด็ดขาดมันก็เหมือนกับยังมีความยากสำหรับคุณอยู่ในตอนนี้ค่ะเพราะคุณกลัวกลัวการตัดสินใจผิดกลัวการเลือกผิดแล้วก็บางอารมณ์ก็อาจจะมีการสูญเสียด้วยเพราะคุณก็รู้สึกว่าทั้งคนนี้ก็ยังดีกับคุณมากส่วนคนคนนี้บางครั้งเขาก็ดีกับคุณแต่บางครั้งเขาทำเป็นเหมือนไม่สนใจคุณ เด็กดื้อใส่คุณอยากให้คุณง้อนะคะแต่ว่าเวลาพอคุณง้อมากๆก็ได้ใจแต่เมื่อคุณกลับมาไม่สนใจเขาก็เป็นฝ่ายกลับเข้ามาในความรู้สึกอีกอย่างเงี้ยมันก็สลับอารมณ์อยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะมันก็เลยทำให้ตอนนี้ ไทยชาวพฤษภท่านใดถ้ามีลักษณะของความสัมพันธ์แบบนี้อยู่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของค่อนข้างเหมือนกับ กำลังจะคิดนะคะอยากเลือกแต่ก็ยังมีความสับสนอยู่ในตัวตนของคุณเองด้วยล่ะค่ะ อืมบางทีก็อยากจะหนีหนีสถานการณ์ตรงนี้ออกไปเลยนะคะว่าอยากไม่อยากเหมือนกับถ้าตัดสินใจลงไปแล้วนั่นก็จะอยากจะให้ อยากจะให้เป็นสิ่งนั้นไปเลยแล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดความสับสนในความรู้สึกเพราะจริงๆคุณก็รู้ว่ามันมันไม่ happy มันไม่ถูกต้องมันไม่มีความสุขแต่ว่าบางครั้งคุณก็ยังสู้กับอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้อยู่ค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะตัวตนของเขาคนนั้นนะคะลักษณะของเขาความรู้สึกของเขาคนที่คุณคิดถึงดูซิว่าเขารู้สึกยังไงบ้างนะคะไพ่นะคะช่วยบอกด้วยค่ะ มีไพ่เก้าดาบนะคะมีไพ่เจ็ดดาบมีไพ่เจ็ดไม้สี่เหรียญจ้ะแล้วก็หกถ้วย แล้วก็ไพ่ King of Wands ตัวเขาคนนั้นต้องบอกว่าเขาเองนะคะก็มีความเครียดและกังวลนะคะมากในเรื่องราวของความสัมพันธ์เขาเองก็กลัวสูญเสียคุณไปค่ะแต่เหมือนมีไพ่แบบมันก็มีไพ่เจ็ดดาบด้วยนะก็มีอารมณ์เหมือนกับว่ายังมีใครนะคะทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องในความสัมพันธ์หรือว่ายังมีใครปิดปิดเป็นบังซ่อนเร้นเร้นอยู่คุณคิดว่าเขามีอะไรซ่อนเร้นคุณเขาก็คิดว่าคุณก็ต้องมีอะไรซ่อนเร้นเขาอยู่นะคะเพราะในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาก็รู้สึกว่าเจ็ดไม้อะมันมีคู่แข่งมันมีอุปสรรคมันมีบททดสอบทุกๆอย่างมันไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแล้วนะช่วงนี้เองเหมือนเขาก็รู้สึกว่าถ้าอะไรที่เขาเหนื่อยเขาเครียดนะคะหรือเขาต้องอดทนเขาต้องสู้เขาต้องแข่งขันมากๆเนี่ยเขาก็อยากจะอยู่นิ่งๆอยู่ในพื้นที่ของเขาแล้วล่ะเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาก็หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณแล้วนะคะความรู้สึก passion การดูแลความเอาใจใส่ทุกๆอย่างแต่เขากลับรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาก็ไม่ได้รับความยุติธรรมค่ะเขาเหมือนมีความน้อยอกน้อยใจนะคะแล้วก็กังวลบางอย่างด้วยนะถึงภายนอกเขาจะไม่ได้แสดงอาการออกมามามากมายแต่ความรู้สึกของเขาเขาก็รู้สึกว่า เขาก็ไม่ค่อยมั่นคงกับสถานะความรู้สึกตรงนี้เหมือนกันนะคะแต่เขาเองช่วงนี้ก็เหมือนกับขออยู่นิ่งๆแล้วกันนะขอดูนะในพื้นที่ของเขาถ้าเขาเงียบเขาหายไปไม่ได้แปลว่าเขาหลุดออกไปจากวนชีวิตของคุณนะคะเก๋ว่าเขายังแอบสืบแอบส่องแอบมองในเรื่องราวอยู่นะว่ามันจะเป็นยังไงเขาเหมือนเขาไม่กล้าทำอะไรมากอะค่ะเพราะคุณเองก็ยังดูกักกักเขายังมีความรู้สึกว่าคุณเองยังมีใครบางคนอยู่คุณเองก็ยังไม่ได้เปิดเต็มที่กับเขาสักเท่าไหร่และในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็ดูเหมือน เขาเหมือนเป็นรองอ่ะเขาก็เลยรู้สึกอึดอัดอยู่ตรงนี้นะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าทำไมเขาต้องปิดกั้นตัวเองด้วยในเมื่อทุกอย่างมันยังดูแล้ว ไม่มีใครหยิบยื่นความรู้สึกตรงนี้ให้แต่ถามว่าเขายังอยากอยู่ในวงชีวิตของคุณไหมเก๋ว่าเขาอยากอยู่นะแต่เขาต้องต้องการได้รับความจริงใจความกระจ่างอะไรบางอย่างในเรื่องราวของความสัมพันธ์ด้วยค่ะ มนุษย์ทุกคนไม่ชอบการปิดบังซ่อนเร้นไม่ชอบการถูกหักหลังหรือการถูกโกหกเก๋ว่าเขาเองก็เป็นเช่นเดียวกันนะอืม จริงๆแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ดีต่อคุณนะคะถ้าคุณพูดตรงๆกับเขาเก๋ว่าถ้าเกิดเขารู้ตัวเขาก็พร้อมจะขอโทษคุณนะหรือพร้อมจะแสดงความจริงใจอะไรออกมาเขาก็ต้องการจุดนั้นจากคุณด้วยค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์หน่อยนะจ๊ะว่าภาพรวมความสัมพันธ์นะคะจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับชาวพฤษภค่ะ มีไพ่ The Lover นะคะมีไพ่ห้าไม้มีไพ่ห้าถ้วยมีไพ่แปดเหรียญนะแล้วก็มีไพ่ Wheel of Fortune ค่ะต้องบอกว่ามันมีเรื่องของความรักนะคะมีเรื่องของเคมีการดึงดูดกันแต่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีกับมีทุกตัวเลือกตัวช้อยเข้ามานะคะหรือมีความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับ มีมีคนมากกว่าสองเข้ามานะที่สำคัญที่สุดมันเกิดมีปมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นค่ะทุกอย่างมันเหมือนกับสร้างรอยร้าวมีบาดแผลแล้วนะทุกคนยังระแวงในเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้อยู่มีความกลัวความกังวลนะคะอาจจะกลัวเรื่องราวของ การกระทำด้วยนะเหมือนกับว่าถ้าเราทำอะไรไม่ดีกับใครไว้เราก็อาจจะกลัวสิ่งนั้นกลับเข้ามานะคะแล้วก็ ไพ่ห้าถ้วยนะคะถ้าไม่ว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือกหรือยังห่างอะไรกันไปในเรื่องราวของความสัมพันธ์มันมีใครคนทั้งสองฝ่ายหรืออาจจะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดคิดถึงกันอยู่นะมีความรู้สึกถึงความทรงจำนะอดีตเก่าๆที่ยากที่จะหลุดทิ้งไปได้นะยากที่จะสลัดหลุดทิ้งไปได้ค่ะเพราะในหลายๆอย่างมันมีอะไรที่สามารถเขาเรียกว่าสร้างสรรค์ ทุกอย่างร่วมกันมานะมีความเคมีมีความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่กันบางทีมันก็ยากที่จะสลุดสลัดออกไปได้ค่ะมันก็คงต้องใช้นะคะมีไพ่ Wheel of Fortune เกิดขึ้นนะคงต้องใช้เวลานะคะในการคิดหรือการตรึกตรองทุกๆอย่างช่วงนี้มันเหมือนกับต่างคนต่างฝ่ายอาจจะกลับไปอยู่ในที่ของตัวเองนะคะมั่นๆก่อนแล้วก็ลองเลือกดูถามใจตัวเองดูนะว่าในการตัดสินใจอะไรบางอย่างมันจะเป็นเช่นไรนะคะเวลาคงเป็นคำตอบที่ดีที่สุดได้นะสำหรับในเรื่องราว ของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะบางทีอาจมันอาจจะไม่ได้คำตอบเพียงในวันนี้พรุ่งนี้เพราะมันเป็นเรื่องของใจเรื่องของความรู้สึกนะคะเรื่องของการ ถามหัวใจตัวเองนะ แล้วก็ มองในหลากหลายอย่างรอบด้านด้วยนะคะ แล้วก็เวลาคงจะให้คำตอบกับการเลือกหรือการตัดสินใจครั้งนี้ได้ดีที่สุดค่ะ เอาละค่ะ ลองฟังคำแนะนำจาก Oracle หน่อยนะคะ มีคำแนะนำอะไรให้ชาวพฤษภบ้างคะ มีไพ่ Past Life Relationship นะคะ แล้วก็ Wait Waiting for นะ ก็คงต้องบอกว่านะคะ การเลือกหรือการรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ มันคงจะมี มันคงถึงจะช้าหรือจะนานหน่อยเก๋ว่ามันจะคุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะ คุณเองอาจจะมีการกลับมาของใครบางคนนะคะ คนที่คุณรู้สึกรู้คุ้นมาก่อนนะคะ นะเขาอาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยมาตั้งแต่อดีตชาติก็ได้ คนที่คุณรู้สึกว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ใช้ใจกับใจคุยกับคุณได้นะคะ หรือคนเป็นคนที่คุณมีความคุ้นๆอะไรบางมา อาจจะมีการย้อนกลับเข้ามานะคะ หรือคุณอาจจะได้พบเจอคนคนนั้น คนที่คนรู้สึกว่าคนเนี้ยใช่จริงๆสำหรับคุณ มันก็อาจจะเป็นอีกบริบทหนึ่งของการเลือกหรือการตัดสินใจทุกๆอย่างสำหรับภาพของวงจรชีวิตหรือความรักของชาวพฤษภในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ